ถึงขนาดว่าไงรู้ป่ะต่อไปนี้เราไม่ต้องดูยอดแล้ว
อืม
เพราะว่ายอดจริงมันจะสูงกว่ายอดแสดงแล้ว
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชม
ยอดจริงมันจะสูงกว่ายอดที่มีการรายงานแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันแล้วฮะ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนี้เป็นต้นไปเราอัปเดตกันไปวันนี้ทุกวงการฮะ ทุกวงการสส ก็ติดแล้ว
ค่ะ
อืม
นะฮะสสของฉะเชิงเทราคุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีคมนาคมก็ติดไปแล้ว
ค่ะ
นะครับตอนนี้รู้สึกโฆษกรัฐบาลกักตัวอยู่
ค่ะ
นะฮะนายพลระดับสูงวปอเขาไปเรียนวปอกันมาเนี่ย
ค่ะ
อืม
วปอส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารระดับประเทศ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้บริหารระดับใหญ่ๆผู้ประสบความสำเร็จวันนี้วปอทั้งคณะอาจจะต้องกักตัวหมดเลย
อืม
เรามองกลับไปนะฮะผู้ว่า รถ การรถไฟ
ค่ะ
นะฮะรฟทเนี่ยนะฮะรถการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ติดแล้ว นะฮะเสไก่อูอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ก็ติดแล้วหมอสิริราชก็ติดแล้ว
อื
ค่ะ
หมอศรีนครินทร์ก็ติดแล้วหมอจากโรงพยาบาลต่างๆติดหมดแล้วเราไม่ต้องไปเล่าแล้วล่ะว่ามีใครติดกันบ้าง
ม
ถ้าวันนี้นักสนุกเกอร์ติดแล้วนักแบดมินตันติดแล้วคณะลิเก
พูด
ติดแล้ว
อืม
ค่ะ
เพื่อนในกลายเป็นแบบว่าครั้งนี้ไฮโซติดเยอะ
ค่ะ
อืม
ไฮโซติดเยอะนักธุรกิจที่ทั้งหลายติดกันเยอะฮะ
ค่ะ
คลัสเตอร์แหล่งใหม่มาจากไหนทองหล่อ
มาจากทองหล่อย่านทองหล่อเอกมัย
ค่ะ
ทองหล่อจนขนาดเดียวกันวันนี้เราไม่ต้องไปบอกเลยว่ามีใครติดแล้วบ้างเพราะเราจะเห็นคนติดไปเรื่อยๆที่จริงวันนี้ยาย่าหญิงจะต้องมารายการฉันพร้อมตุลยาย่าหญิงบอกหยุดก่อนพี่มด
อืม ค่ะ
ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยหนูไปถ่ายซีรีส์ Netflix มา
เออ
ไปถ่ายซีรีส์ Netflix มาปรากฏในกองเขาติดโควิดกัน
ค่ะ
อ๋อ
หรือพี่จะให้หนูมาหาพี่ล่ะอ๋อหญิงอย่าออกลูก
พักก่อนพักก่อน
เลื่อนไปก่อน
หรือมึงอยากจะเจอยาย่า
เลื่อน
พักก่อน
หญิงหน่อยไหม
เอามาไม่ให้พี่เขาพักก่อน
เจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆกูไว้ก่อนไปร้องอยู่เนี่ย ที่จริงยาย่าหญิงจะต้องมาวันนี้
ค่ะ
ยาย่าหญิงกับตุลจะมาบอกว่าเรื่องแต่งงานกัน บอกพี่ เนี่ยใช่หนูมายังไง
ขอเลื่อนไปก่อน
ต้องกักตัว14 วัน
วันนี้ดาราเขาบอกว่าผู้จัดการแต้วที่เคยติดอ่ะกับ
ติดอีกรอบสอง
รอบสองแล้วใช่ไหมฮะ
ติดอีกรอบสอง
ใช่ไหมเออได้ยินเหมือนกันปะ
ใช่ ผู้จัดการแต้วเนี่ยกำลังรอคำตอบจากแต้วอยู่ว่าผู้จัดการแต้ว
ใช่ปะ
ที่ตอนนั้นไปติดเชียงใหม่อ่ะ
เออเขาบอกเขาติดรอบสอง
เขาบอกว่ากลับมาติดอีกรอบสอง
เออ
อืม
คำถามวัคซีนวันนี้อย่างรัฐมนตรีตอนแรกรัฐมนตรีบอกฉีด2 เข็มแล้ว
ค่ะ
ก็ยังติดกันเลย
อืม
อืมอ้าวเหรอ
รัฐมนตรีบอกฉีดแล้วยังติด
คือฉีดแล้วไม่ได้หมายความว่าจะ
อ้าว
ว่าจะไม่ติด
ไม่ติดนะคุณผู้ชมต้องอธิบายอย่างนี้ฉีดคือเพื่อป้องกันให้มีความเสี่ยงต่ำแต่ฉีดแล้วมันสามารถที่จะติดได้ต้องเปลี่ยนความเข้าใจใหม่ค่ะ
จะไม่ติดค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมคิดดูเรื่องการปีโป้วันนี้ไว้สอดอ จินนี่กัน
สอรอสไตล์
แบงค์ทิติก็ติดไปแล้ว
ค่ะ
นะฮะเมื่อวานนี้ใครนะฮะเวไทเทเนียมก็ติดแล้วนานาไปเช็คมาแล้วไม่ติดนะฮะ
พี่เว ค่ะ
อืม
หลายๆคนติดหมดแล้ว ใกล้ไหมล่ะฮะ วันนี้สิ่งที่ช็อกที่สุดคือวปอวปอนี่คือผู้บริหารระดับประเทศกว่าจะเรียนวปอได้คือ
เขาเรียนเป็นคอร์สเป็นใช่ไหมคะ
ฮะ
มันเป็นเรียนเป็นหลักสูตร
ไปเรียนหลักสูตรแต่อันนี้คือคนที่จะเซ็นจะต้องเป็นนักการเมืองเซ็นหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม ค่ะ
เขาจะต้องบอกว่ากว่าจะเรียนวปอได้เขาบอกยากเหลือเกิน
อืม
จะต้องเป็นนักธุรกิจที่แบบว่ามีบริษัทใหญ่ๆในประเทศไทย
ค่ะ
อืม
จะต้องเป็นผู้บริหารระดับสูงของประเทศไทยตอนนี้ติดแล้วขนาดเดียวกันมันลามไปถึงคณะลิเกด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ค่ะ
คณะลิเกเนี่ยที่ชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ คุณฮะที่ชุมแสงนครสวรรค์ปุ๊บเขาบอกเขาไปเล่นทั้งพิษณุโลกอุทัยธานีไปเล่นอีก3จังหวัดนะ
กระจาย
ไม่รู้จะอ่านอะไรก่อน ไม่รู้จะเล่าอะไรก่อน โรงพยาบาลรามคำแหงวันนี้โรงพยาบาลราม
งดต้องปิดแล้วใช่ไหมคะ
ปิด
ประกาศปีก
ประกาศปิด
เตียงเต็ม
ตรวจไม่ไหวเตียงเต็ม
อืม
ท่านผู้ชมฮะวันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนายกรัฐมนตรีนะฮะพูดถึงคุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่ติดเชื้อโควิด
หลายๆที่ก็หยุด
-19 แต่ยังไม่เปิดเผยตามรายทั้งหมดเนี่ยต่อสังคมจะส่งผลต่อความกระทบความเชื่อมั่นของรัฐบาลหรือเปล่านะฮะพลเอกประวิตรเชื่อว่าไม่กระทบเพราะนายศักดิ์สยามชี้แจงชัดเจนแล้วว่าติดเชื้อจากหน้าห้องจึงไม่ได้มีไทม์ไลน์อะไรที่จะต้องปกปิดไม่ได้เดินทางไปไหนนอกจากประชุม
อืม
ส่วนกรณีที่มีสังคมออนไลน์ระบุว่านายศักดิ์สยามอาจจะติดเชื้อมาจากสถานบันเทิงพลเอกประวิตรนะฮะกล่าวว่าโอ้โห มันเป็นโซเชียลคุณเชื่อไหมล่ะ
อืม
โซเชียลใครเป็นคนเขียนส่วนเรื่องที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์วันนี้คุณชูวิทย์น่าจะเป็นคนที่ออกมาแฉเยอะที่สุด
ค่ะ
คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เนี่ยออกมาระบุว่าสถานที่บันเทิงคริสตัลคลับเป็นสถานที่คุยงานเปรียบเหมือนไทยคู่ฟ้า
อืม
ใช่ไหมฮะพลเอกประวิตรบอกว่าตนไม่รู้ ส่วนตัวเชื่อว่าคุณศักดิ์สยามนะฮะ ก็เชื่อที่เขาพูดแค่นั้นเองอันนี้คือคุณประวิตรพลเอกประวิตรตอบขณะเดียวกันไอการระบาดคลัสเตอร์ใหม่ มันเริ่มมาจากทองหล่อ
ค่ะ
ค่ะ
มันเริ่มมาจากกลุ่มคนรวย
อ่าถูกต้อง
อันนี้ถ้าเราพูดกันแบบตรงไปตรงมานะ
อ่ะ
คือกลุ่มคนรวยกลุ่มผู้บริหาร เพราะว่าคนเที่ยวทองหล่อก็ต้องรวยๆอ่ะ
ที่เขาบอกว่ากลุ่มคนรวยติดมากระทบคนจนไงอืม
ถูก ไอ้คลัสเตอร์สถานที่ทั้งหมดเนี่ย ตำรวจสน.ทองหล่อ11คนนะที่ไปตรวจยังติดเลย
ค่ะ
ทำให้รู้สึกว่าไงรู้ไหมฮะ
อืม
มันติดง่ายมากเลย
ติดง่ายคราวนี้ 1.7 เท่า
มันติดง่ายเลย
ค่ะ
มันต้องกักตัว25ราย เท่ากับมีตำรวจเนี่ยติดโควิดแล้วนะ42คน
อืม
ตอนนี้บาโนเธอกลับเชียงใหม่ไม่ได้แล้วใช่ไหม
เชียงใหม่ประกาศแล้วว่า5จังหวัดถ้าเกิดสมมติว่าเดินทางมาต้องกักตัว14 วัน
ค่ะ 14 วัน
จะ
เข้าเชียงใหม่
อืม
ขอนแก่นก็ไม่ได้แล้ว
อืม
ที่โคราชก็ไม่ได้แล้ว
นครราชสีมาไม่ได้
ฉันจะไปบึงกาฬยังไม่ได้เลย
อืม
อืม
เขาไม่ให้เข้าแล้วเขาไม่ให้เข้า
ถ้าเรามาจากกรุงเทพ
จังหวัดเขาแล้ว ฮะตอนนี้ยอดต่างจังหวัดก็ เพิ่มด้วยส่วนใหญ่เนี่ยเชื่อมโยงมาจากสถานบันเทิงในกรุงเทพทั้งนั้นเลย นนทบุรี33คนเชียงใหม่36คนขอนแก่น9คนเนี่ยอีกหลายจังหวัดตอนนี้ปัญหาคือเตียงฮะครั้งแรกเตียงพอนะฮะ
เตียงไม่พอ
ครั้งแรกเตียงเราพอครั้งที่2เตียงก็ต้องใช้โรงพยาบาลสนาม อย่างกรณีของแบงค์ทิติเนี่ยพอรู้ว่าตัวเองติดแล้วก็ไม่มีโรงพยาบาลไหนรองรับได้เลยตอนนี้ต้องรอพักต้องรออยู่ที่พักก่อนจนทำให้วันนี้ทางโรงพยาบาลรามคำแหงแจ้งว่าผ่านหน้าเพจ
อืม
Facebook ว่าโรงพยาบาลเนี่ยนะครับรามคำแหงปิดให้บริการรับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 แบบ drive thru คือแบบที่ขับรถกลับไปได้กันเลยเนี่ยคนที่จองคิวไว้แล้วไม่สามารถให้บริการได้เช่นกันโดยเป็นผลมาจากสถานการณ์ปัจจุบันฮะมีผู้ตรวจพบเชื้อโควิด
ค่ะ
-19 เป็นจำนวนมากส่งผลให้โรงพยาบาลหลายแห่งในกรุงเทพประสบปัญหาขาดแคลนฮะ
ค่ะ
อืม
หนึ่งขาดแคลนและจัดแทงเตียง
อืม
เตียงไม่พอแน่นอนฮะ
อืม
ถึงแม้ว่าโรงพยาบาลรามคำแหงเนี่ยได้มีการจัดการโรงพยาบาลเฉพาะรองรับผู้ป่วยตามคำสั่งของกระทรวงสาธารณสุขนะแต่ก็ยังพบปัญหาจำนวนเตียงไม่เพียงพออยู่แล้วทางโรงพยาบาลจึงมีความจำเป็นต้องหยุดให้บริการการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ชั่วคราวเพราะอะไรทำไมถึงต้องหยุดสมมติวันนี้หล่อนไปตรวจที่โรงพยาบาลไหนก็แล้วแต่
อืม ค่ะ
เอกชน
ค่ะ
สมมติตรวจเจอปุ๊บโรงพยาบาลนั้นต้องรับเธอรักษานะ
ต้องรับเลย
เพราะแรกๆสมัยการระบาดครั้งแรกไม่มีใครโรงพยาบาลไหนกล้ารับถูกต้องไหม
ถูกต้องอืม
อืม
วันนี้สมมติไปตรวจโรงพยาบาลไหนก็แล้วแต่เขาต้องรับเรารักษา
ค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะวันนี้ มาตรการอย่างที่บอกว่าวันนี้กำหนดพื้นที่ควบคุมสบค
ใช่ค่ะ
ศูนย์บริหารโควิดเขาออกมาบอกว่ายังไง
เขาบอกว่านะคะ ไม่มีพื้นที่สีแดงนะคะประชาชนเนี่ยสามารถเดินทางได้นะคะแต่ขึ้นอยู่กับมาตรการแต่ละจังหวัดนะคะตอนนี้นะคะใครที่จะเดินทางไปที่สงขลาร้อยเอ็ดอำนาจเจริญลำพูนมุกดาหารแล้วมาจากกรุงเทพปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการและนครปฐมนะคะต้องกักตัว 14 วันนะคะแล้วก็ส่วนโคราชสุรินทร์นะคะอุดรธานีนะคะไม่ต้องกักตัวแล้วนะคะหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเขาบอกไปว่า
อ่ะส่วนโคราชเนาะ
ต้องมีการกักตัวนะไม่ต้องแต่ 5 จังหวัดนะอย่างที่เอ่ยไปนะคะต้องกักตัว
ไม่ต้องแล้ว
14 วันค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมมาสายพันธุ์ที่อังกฤษ ต้องถามที่ลอนดอนบ้านเธอเป็นยังไง
ตอนนี้คือเธอแม่ฉันอยู่ในบ้านเนี่ยมาเป็นปีแล้ว
ไม่ได้ออกมานานยัง
ไม่ออกจากบ้านเป็นปี
มาเป็นปีๆแล้วคือใช้ชีวิตแบบออนไลน์
อยู่แต่ในบ้าน
อยู่แต่ในบ้านแต่คุณยายเนี่ยอายุ 90 ได้รับวัคซีนละคุณยายเรียบร้อยโอเคคุณยายบอกว่ามีไข้นิดหน่อยแต่คุณยายเรียบร้อยโอเคแล้วแต่น้องสาวฉันก็ต้องฉีดเพราะน้องสาวเป็นแบบเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม
ก็เลยต้องฉีดค่ะ
อ๋อแม่น้องสาวเธอเป็นตำรวจ
เป็นตำรวจก็ต้องฉีดก็ต้อง
ฉีดครบ 2 โดสยัง
เรียบร้อยแล้วจบละ
ของยี่ห้อ
ไม่ได้ถาม
อ๋อน้องสาวฉีดหมดแล้ว
แต่เขาเรียบร้อยแล้วใช่
แสดงว่าตอนนี้คืออังกฤษเขาบอกมันระบาดจนแบบเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
มันต้องดูแลตัวเองทุกคนต้อง at your own risk อะ
อืม
คือแบบ
ไม่มีโรงพยาบาลให้เข้า
ก็ต้องเสี่ยงเองไม่ได้เพราะโรงพยาบาลเธอไม่มีโควิดโรงพยาบาลมันก็ล้นมากอยู่แล้วนี่มีโควิดคนก็แบบว่า
คนก็ล้นอยู่แล้ว
ใช
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติใครติดโควิดที่อังกฤษคืออยู่บ้าน
่ อยู่บ้านรักษาตัวเองไป
รักษาตัวอยู่บ้าน
ฉันเล่าไงเมื่อวานฉันเล่าก๊อฟแฟนมาตูมเก่าไงเธอ
อืม
ก๊อฟตอนนี้ ติดโควิดไปขายบ้านที่อเมริกา
อืม
มันก็ต้องรีบไปขายเนาะช่วงนี้ทีทอง
ใช่ แล้วหายยัง
ขายแล้วกว่านางจะเข้ามาได้นี่บอกยากมาก
อ๋อ
เขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะ นางอยู่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะไทลีนอล
หรอ
นางอัดไทลีนอลเพราะว่าเราอย่างเวลาไปเมืองนอกหล่อนเอาไทลีนอลไปไหม
เอาไปสิเอายา
เอาไปด้วย
เอาไปกันไหม
ไป
เอาพกไปด้วย
น่ะมันเอาไทลีนอลเพราะว่าไปซื้อไทลีนอลไปซื้ออะไรที่นู่นลำบากถูกต้องไหม
เออ
นางกินไทลีนอลแป๊บหนึ่งหายแต่ปรากฏว่าถามไปพี่มดตอนนี้แค่เดินก็เหนื่อยแล้ว
เออใช่ไหม
อีมาตูมบอกว่าไงรู้ป่ะพี่มดฉันบอกมาตูมหล่อนหายแล้วหล่อนออกมาอยู่กับฉันไปออกมาออกกำลังกายกับฉันไปออกชกมาพี่มดหนูแค่เดินอ่ะมันก็เหนื่อยแล้ว
โอ
อืม
เพราะว่าเขาบอกว่าเมื่อคุณเป็นโควิดปุ๊บมันจะมีแบบว่าจุดแผลเป็นอ่ะอยู่ที่ปอด
้
เป็นจุด
แล้วเราจะเหนื่อยสิ่งแรกที่เขาบอกว่าอย่างแรกเลยมันจะต้องฟื้นฟูขึ้นมาก่อน
ค่ะ
อืม
ไอ้ปอดเนี่ยจะต้องฟื้นฟูขึ้นมาก่อน
อืม
หลายๆคนตอนนี้เป็นโควิดกันเยอะมาก
ค่ะ